อิหร่านปฏิเสธการคว่ำบาตรจากสหรัฐอเมริกา และจะทำการค้ากับพันธมิตรอย่างซีเรียเหมือนเดิม หลังจากที่อเมริกาประกาศคว่ำบาตรเมื่อวันพุธที่ผ่านมานะครับ แอบบาส มูซาวี โฆษกกระทรวงการต่างประเทศกล่าวว่า ในขณะที่โลกเกิดการระบาดของโคโรนาไวรัส การกำหนดบทลงโทษที่ไร้มนุษยธรรมดังกล่าว จะทำให้ชาวซีเรียมีความทุกข์ที่เลวร้ายยิ่งขึ้น นอกจากนี้ยังกล่าวว่า เราจะร่วมมือทางเศรษฐกิจกับประเทศซีเรียอย่างต่อเนื่อง ถึงแม้จะมีการคว่ำบาตรมาก็ตาม กระทรวงการต่างประเทศของอิหร่านได้โพสต์ใน Twitter ด้วยว่า การเหยียดเชื้อชาติและความโหดร้ายของตำรวจที่แสดงความรุนแรงต่อการประท้วงอย่างสันตินั้น เป็นแค่เพียงส่วนน้อยที่แสดงออกมาเท่านั้น มันถึงเวลาแล้วที่สหรัฐอเมริกาต้องมีความรับผิดชอบในด้านสิทธิมนุษยชน ทั้งในประเทศและต่างประเทศ ประเด็นต่อมาเป็นประเด็นต่อเนื่องจากหนังสือของจอห์น บอลตัน ที่เขียนถึงประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ที่กล่าวว่าทรัมป์ได้ไปพูดคุยกับสีจิ้นผิง ขอให้ช่วยเหลือในการซื้อสินค้าการเกษตรเพื่อให้ได้ตำแหน่งประธานาธิบดีในสมัยที่สอง โฆษกกระทรวงการต่างประเทศของจีนได้ออกมากล่าวว่า จีนไม่ได้มีความตั้งใจจะไปแทรกแซงการเลือกตั้งของสหรัฐอเมริกา แต่ในรายละเอียดอย่างไรไม่ได้มีบอกกล่าวไว้ ได้แค่ออกมากล่าวปฏิเสธเท่านั้น ไม่ได้เจตนา เอ๊ะ นี่มันยังไงนะครับ หรือเขาอยากจะให้ทรัมป์เป็นประธานาธิบดีต่อ อาจจะเป็นโอกาสของจีนหรือเปล่า อันนี้ไม่แน่ใจนะครับ ต้องไปตีความกันเองนะครับ และนี่ก็เป็น Breaking News สำหรับเช้าวันนี้นะครับ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีครับ